หม่อมฉันเตรียมน้ำให้สงและพระภูษาใหม่ไว้ให้เปลี่ยนแล้วเพคะ
หม่อมฉันจะเข้าเฝ้าองค์เหนือหัวกับพระมเหสีก่อนนะเพคะส่วนพระธิดาน่ะสรงน้ำเปลี่ยนพระภูษาก่อนเสร็จแล้วบัวผันกับบัวเผื่อนจะนำเข้าเฝ้าทั้งสองพระองค์นะเพคะ พระธิดาเพคะเสด็จเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่สิเพคะ
ทอง พิกุลทอง ลูกพิกุลทอง พิกุลทอง
พระธิดาทรงเป็นอะไรไปหรอเพคะ ตายจริงทรงพระแสงใหญ่เลย
พิกุลทอง พิกุลทองลูก ทำไมหนีแม่มาอย่างนี้ล่ะลูก เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ หม่อมฉันขอลากลับบ้านป่าไหมคะ
พิกุลทอง นี่ลูกคงจะโกรธแล้วก็น้อยใจพ่อกับแม่มากใช่ไหม ที่ทอดทิ้งลูกไปอ่ะ มีหนำซ้ำตอนที่เราเจอกัน ก็ยังไม่ยอมบอกความจริงกับลูกอีก
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ลูกก็ยกโทษให้พ่อกับแม่เถอะนะจ๊ะ เราเป็นผู้ครองนคร ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างใจได้ เราต้องคิดถึงบ้าน เมือง คิดถึงราษฎร ก่อนที่จะคิดถึงความรู้สึกส่วนตัว
พิกุลทอง พ่อกับแม่ก็เป็นแค่คนธรรมดานะลูก อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปได้บ้าง แต่พ่อก็ขอยืนยัน ว่าความรักที่พ่อกับแม่มีให้ลูก ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าที่พ่อแม่คนอื่นเขารักลูกเหมือนกัน
ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่นั่งอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานเพราะความคิดถึงลูก แม่เกือบจะตายสลายค่ะ แต่ผลสุดท้าย พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ก็ทรงพระเมตตาแม่ ต่อแต่นี้ไป แม่จะไม่ยอมให้ลูกพลัดพรากจากแม่ไปไหนอีก ลูกอย่าน้อยใจโกรธพ่อกับแม่เลยนะจ๊ะ ลูกนะ แม่